ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาตามแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขเด็ดเลขมงคลเนาะค่ะ ค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่า พ่อแต้มจะปล่อยเลขมงคลนี่เด็ดขนาดไหนเนาะค่ะ งวดวันที่2พฤษภาคม66นี่เนาะค่ะเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ว่าในกล้องไล่สายเลย
กสิบ่แม่นบ่พ่อแต้ม
สิแม่นตัวครับ
นักข่าว
ข่าวตามแนวทางกัน
ครับกสิมาเบิ่งตัวเลข
เอาวันนี้จะมาติดตามแนวทางกัน
เลขมงคล
กับเลขมงคลกับพ่อแต้มพี่น้องที่
ครับ คนส่งมาแล้วส่งมาให้แล้ว
โอ้ครับผมมาด่วนๆพ่อแต้ม
แต่ว่างวดก่อนมันจับคู่บ่เข้า
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นให้เลขวิ่งมา1กับ5
โอ้งวดที่แล้วเลขวิ่งเขาเนาะพ่อแต้ม
เข้า1
เข้าหนึ่ง
เนี่ย
กับ71ล่าง
แม่น
ครับผม
เข้า 1
เอาท่านผู้ชมงวดที่แล้ว ให้วิ่ง1กับ5เข้าที่ 1งวดนี้เป็นตัวได้นั่นเอาเขามาติดตามรับชม
ครับ เบิ่ง
รับฟังน้ำกันได้พี่น้องได้ที่ครับผม แนวทางเลขมงคล
ครับผม
พี่น้องที่ครับผม แต่เบิ่งแต่งามงาม
วัน โอ้2เนาะ
ครับ
สองครับผม
2 พฤษภาคม 66
ครับผม หมดวันที่2พฤษภาคมเด้อพี่น้องพี่อ่ะ เห็นกันชัดเจนว่าชัดเจนพี่น้องกัน แค่มันค่อยคอมเมนต์ออกมาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้มากัน หลายช่องกันพี่น้อง ทีมงาน
เลขเด็ดเลขมงคล
มื้อนี้นี่เป็นทีมงานด้วยหลุด
ครับผม
เพราะว่าหลุดไปผู้หนึง มันสิว่ารวยหลายก็ คันครบจังสิแม่นรวยหลาย
เลขเด็ด มงคล
เลขเด็ดมงคลเนาะครับ
เลขเด็ดเลขมงคลเอาพี่น้องที่ครับผม มาเบิ่งกันครับงวดนี้จะได้ตัวใดกันนะครับ มาดาวด่วนๆนะพี่น้องที่
มาด่วนๆมาใหม่ๆ
ครับผมไม่สุดๆร้อนเนาะพ่อแต้ม
แม่นครับ บนล่าง
กับให้บนล่างนั่นบ่พ่อแต้ม
แม่นครับ
เอาครับพี่น้องบนล่างด้วยพี่น้องพี่ บนล่างวิ่ง7กับ3
ครับมา7กับ3
ครับผมเอางวดที่แล้ววิ่ง1กับ5แล้วพ่อแต้มเนาะ
แม่นครับ
งวดนี้วิ่ง7กับ3ครับซึ่งเป็นเลขที่ สวยงามพี่น้องที่ครับผมเลข7กับเลข3
7กับเลข3มานี่เพิ่นจับคู่มาเนาะครับเนาะ
ครับผม
หลัก7
วิ่ง7กับ 3
7 4
ครับผม
75
ครับ
79ครับสามหาง
กับ3คู่ถ้า 77
มานี่ หลักสามนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเพิ่นมวลนี้เพิ่นเน้นมาอยู่ ลืมเอา
โอ้ เลขวิ่ง เด่นที่3
ครับเพิ่นเด่นให้มาที่3
ครับ ครับผมโอ้ให้เด่น3พี่น้องที่ครับผม
ครับสายวิ่งสายหลุดนะครับเนาะ
เติม ครับผมบ่ควรพลาดเนาะ
เนี่ยครับ
เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นเน้นให้ตัวใดพ่อแต้มเน้นให้ 1เนาะ
หนึ่ง เน้นหนึ่งเน้นหนึ่ง
ครับงวดนี้เน้นให้3 พี่น้องที่ครับผม
ครับ มานี่สามมันจะมี
ครับผม
เอาหัว53
ครับผม
83 93
ครับ
ครับอย่างละสามหางเนาะครับเนาะครับ ถือว่าบ่หลายเนาะ
ครับผมถือว่าบ่หลาย
เนี่ย
ทั้งหมด6คู่
หกคู่
ครับผม7 3คู่5 3 3คู่ นะครับพี่น้อง FC ทั้งหมดก็ร่วมเป็น6คู่ เลขวิ่งกับ2ตัวถือว่าบ่หลายพี่น้อง FC ครับผม ลงทุนได้นะครับผม
มานี่เลขสามตัวก็จะให้มา
ครับผมโอ้ยเลข3ตัวพร้อม
เมียนครับ
พี่น้อง FC ครับผม
เลขสามตัวเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อ
เบิ้งดีๆได้พี่น้องห้ามกระพริบตาครับผมเลข3ตัวอาจจะโดนใจ FC ก็ได้
บ่ตาค้างซะบ่บ่กระพริบตา
หก
ครับผม
เจ็ด
ครับ
สี่
674
ครับ
6 7 4
935
ครับผม674กับ935แล้วพี่น้องที่ เลข3ตัวนะครับ
4 7 9
ครับผม
สี่ตัวที่สี่หาง
อ๋อ4ชุด4ตัว3ตัว4ชุด คือ4หางนะครับพี่น้อง บางคนก็เรียกเป็นหางบางคนเรียกเป็นชุดบางคนก็เรียกเป็นคู่
ครับสี่หาง
ครับผม
เบิ่งเอาเนาะมักตัวใดก็
893นะครับผม
ได้ขีดไว้ซื้อได้เพิ่นบ่ได้เน้นให้
โอ้ได้3ตัวเพิ่นบ่เน้นบ่พ่อแต้ม
บ่เน้น
ครับแต่ว่าเน้นแต่เลข2ตัว
เน้นแต่เลขสองตัว
เน้น53 83 93เนาะ
แต่ว่าเฮามักตัวใดเฮาก็ พิจารณาเอาเนาะ
ครับผม
เอาที่จริงลงหงวดเนี่ยเลขมงคลนี่ ก็ FC ไผได้เบิ่งที่ติดตามก็สิเห็นอยู่ดอก
ครับผม
เข้าใจอยู่นะครับเนาะ
ที่จริงนี่ลงทุกงวดเนาะพ่อแต้ม
แม่นลงหงวด ก็เน้น3ก็สิมี53เนาะ
ครับผม
53 73 93สิเน้นตามตัววิ่งเพิ่นเนาะครับเนาะตามตัวเน้นเพิ่น
ครับ
ตัว74 75 79ก็งามเด้ ก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
74 75 79ก็ข้าม หรือพี่น้องจะเบิดกระเด็นบ่พ่อแต้ม
แม่นครับ
หรือพี่น้องจะเจาะเอาตั้งแต่ตัวที่ FC เพิ่นมัก ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า เลขมงคลนี่เป็นเลขแนวทาง ให้แนวทางกันนะครับพี่น้อง FC เอาหันพ่อแต้ม หยุดไปแล้ววัน
หยุดเลยละ
หยุดไว้ก็หันมาคนโอ้หัน
หันก้นว่าติโอ้ยามเนาะเพิ่นนี่เนาะ ยามแตะก้นเว้ย หันก้น
หัน ด้านหลังมาพี่น้องที่ครับผม
เออ
เอาพี่น้องที่ครับผม
มามันปิดมา
แคปหน้าจอไว้พี่น้องครับผมเอานี่เลขมงคลเด้อพี่น้องเด้อ เลขมงคลตัวอาจจะเล็กนิดนึงแต่ว่า ให้พี่น้องเบิ่งจุดสุดคลิปก็ได้นะครับพี่น้องจะเข้าใจเองนะพี่น้องเนาะ เบิ่งคักๆจะมีโชคนะครับแล้วก็จะมี อาจจะเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้ก็ได้พี่น้องที่ครับผม เอาบนล่างนะพี่น้องบนล่าง เลขมงคลเลข เด็ดเลขมงคล
ค่ะพี่น้องก็ได้รับชมรับฟังจากพ่อแต้มแล้วนะคะเลขเด็ดเลขมงคลนะคะพี่น้องค่ะพ่อแต้มก็ให้วิ่งนะคะ7กับ3นะคะบนล่างจับคู่ก็คือ74 75 79นะคะ2ตัวก็คือ53 83 93นะคะ3ตัวให้มาคือ674นะคะ935 479 893นะคะพี่น้องนี่ค่ะตัวเด่นก็คือ53นะคะ8393นะคะพี่น้องก็ไปหาจับเสียงลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะผู้ละใบ2ใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แอดขอฝากไว้แค่นี้ก่อน